แพทรีเซียเปิดใจชีวิตคู่ ลั่น ไม่เคยคิดแต่งงานในวัย ยี่สิบห้า สวัสดีค่ะซิส นางเอกเจ้าสาวป้ายแดง แพทรีเซียกู๊ด เปิดใจชีวิตหลังแต่งงานกับคุณสามี โน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ แบบเต็มๆ ในรายการสามแซ่บว่า ไม่เคยตั้งเป้าว่าจะแต่งงานอายุ ยี่สิบห้า แต่คิดว่ามีความรักก็อยากจะแต่งงาน พร้อมเล่าโมเมนต์โน้ตไปขอแต่งงานทริปต่างประเทศ ด้วยความพยายามอยากจะเซอร์ไพรส์หลายรอบ จนสุดท้ายก็เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานได้สำเร็จ จนสาวแพทรีเซียน้ำตาไหล ชาวต่างชาติก็ร่วมปรบมือยินดีด้วย ส่วนเรื่องปรับตัวหลังแต่งงาน แพทรีเซียบอกว่าค่อนข้างเหมือนเดิม เพราะช่วงโควิดอยู่ด้วยกันเยอะมาก ปรับมาเยอะแล้ว แทบจะเหมือนเดิม ยังไปไปมามากับครอบครัว ไม่อยากหักดิบเลย ค่อยๆย้ายเข้ามาทีละนิด ก็ดูแลกัน พี่เขาโตกว่าหนูเยอะ เขาจะดูแลหนูมากกว่าด้วยซ้ำ โชคดีมาก เขาทำอาหารเก่งมาก ในเรื่องที่ต้องปรับตัวกันเยอะสุด น่าจะเป็นเรื่องแอร์ เขาชอบอยู่ที่หนาวๆ แต่หนูขี้หนาว หรือเขาชอบเปิดไฟ เปิด ไอแพด เวลาจะนอน แต่หนูชอบอะไรมืดๆเงียบๆ เมื่อถามว่าสะใภ้ใหญ่ ชมพู่อารยา แนะนำอะไรบ้าง แพทรีเซียก็กล่าวว่า พี่ชมก็บอกว่า ถ้ามีอะไรถามพี่ชมได้ หนูก็ยังเกรงๆ ไม่กล้าถาม ไม่รู้จะปรึกษาอะไรด้วย เพิ่งแต่งไป อนาคตถ้ามีอะไร เชื่อว่าก็ต้องปรึกษา เรื่องมีลูก ถ้าพร้อมคุยกันอยู่แล้วก่อนแต่ง ที่บ้านของทั้งคู่ก็เชียร์กันอยู่แล้ว หวังว่าจะมีข่าวดี ถ้ามีแล้วจะบอก ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ไม่ติด ปล่อยตามธรรมชาติ เมื่อถามว่าอยากมีแฝดเหมือนแม่ชมไหม สาวแพทรีเซีย นิ่งคิด พร้อมบอกว่า ขอธรรมชาติก่อนดีกว่า ขอดูว่าไหวหรือเปล่า แค่คนเดียวก็เหนื่อย ต้องมาดูแลสองคนพร้อมๆกัน น่าจะหนักมากๆ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวแพทรีเซีย และหนุ่มโน้ตนะคะซิส เราจะคาบข่าวให้คุณแซ่บซีดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์และกดแชร์นะคะ